เกลอสองเกลอมหัศจรรย์ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร เขายกนิ้วให้ทั้งประเทศ ต่างบอกว่าแจ๋วคือกอแก้วนาโน ฮีโร่ของเกษตรกรไทย เดินทางมาไกลจากดินแดนแคนาดา กู้วิกฤต เพื่อสวนไรนา
สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วนาโนช่วยปรับสภาพดินเพิ่มธาตุอาหารและความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดิน
ทำลาย การใช้สารเค พลิกพื้นดินสีทองครั้งใหม่
กอแก้วนาโนชนิดน้ำ กรดอะมิโนช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พืชป้องกันโรคและแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ได้เปลี่ยนมาใช้สารสกัดอินทรี ย์ ได้ลืมตาเข้าปากกันสัก
กอแก้วนาโนชนิดแคปซูลรุ่นใหม่ช่วยเร่งรากเร่งแป้งเร่งน้ำตาลดึงช่อแตกกอลงหัว
ผลิตภัณฑ์ชั้นดีของกอแก้วนาโน
รับประกันคุณภาพใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน
มหัศจรรย์ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร เขายกนิ้วให้ทั้งประเทศ ต่างบอกว่าแจ๋วคือกอแก้วนาโน สองแบบสองเกลอ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจน์จันทรโชติวิสิทธิ์ครับในรายการเกษตรกรตัวอย่างครับ
จัน
วันนี้ครับผมนำคุณผู้ชมมาที่จังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งมาตามผลงานของเกษตรกรตัวอย่างของเรานะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นต้องเรียกว่าเป็นบ้านพริกนะครับที่ปลูกพริกเป็นพริกอะไรนั้น และเป็นพริกที่ได้ใช้กอแก้วนาโนนะครับใช้แล้วเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังจากปากเกษตรกรกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์ครับ
คุณจัน
คุณจันทร์ครับ
เป็นผู้ที่รับผิดชอบ
ผู้ดูแลครับ
ดูแลนะครับสวนพริก
ครับผม ครับ
หรือไร่พริกหรือบ้านพริก
ว่านพิษครับ
เป็นบ้านพริกนะเพราะว่าทำเป็นโรงเรือนนะครับจริงๆแล้วทำไมถึงต้องทำโรงเรือนถามก่อน
ครับ อันนี้มันกันแดดกันฝนกันโรคอะครับ
อ๋อกันกันได้ทั้งแดดกันได้ทั้งฝน
ครับ ครับ
กันทั้งพวกโรคแมลงต่างๆ
ครับ
ครับลืมแนะนำไปครับคุณผู้ชมครับนี่มีอีกคนหนึ่งมาโถมายืนอยู่ด้านหลัง
อ๋อ สวัสดีครับครับผมดอกรักครับดีเจดอกรัก
ใครเอ่ย อ๋อ
นักจัดรายการวิทยุ
ครับเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ครับ
วันนี้ดีเจดอกรักก็จะมาร่วมกันพูดคุยกับคุณจันถึงการใช้กอแก้วนาโนกับพริก
ได้ครับ ครับ ใช้แล้ว
เพราะว่าเป็นผู้ที่มาแนะนำ
ใช่ครับ
ครับอ่ะทีนี้พริกนี่ปลูกยากไหม
ครับ
ถูกยากเหรอครับ มันต้องอะไรพ่อกล้ามันนะครับ
ครับจริงๆแล้วแค่มายืนมาเห็นอยู่หน้าโรงเรือนเนี่ยหน้าหน้า
อืม
บ้านพริกเนี่ยก็รู้แล้วว่ายาก
ยาก
นะเพราะหนึ่งคือต้องทำเป็นโครงสร้างโรงเรือน
ใช่
สอง ที่ปลูกนี่ไม่ได้ปลูกลงบนดิน
มันได้ผูกครับผูก
อืม
อ้าววิธีการเขาปลูกยังไง
มันดินนะครับ ผูกต้องพ่อกล้ามันสิบห้าวันพ่อใส่
เอา
พอกล้า
ถาด
เมล็ดมา
มันเน็ตพ่อ
เพาะใส่ถาดก่อน
ใส่ถาด
สิบ
อืม
สิบห้าวันมันขึ้นใส่ถุงน้อยทั้งสิบห้าวัน
ห้าวัน หลังจากสิบห้าวัน
ครับ
ย้ายจากถาด
ถาดขึ้นใส่ถุง
ใส่ถุง
มาใส่ถุงน้อย
ถุงน้อยครับ
ใส่ถุงน้อย
ถุงน้อยๆใช่ไหมหลังจากใส่ถุงน้อยไปกี่วัน
ครับ สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
อีกสิบห้าวัน
ครับถ้าอะไรหนึ่งเดือนก็ขึ้นมา
ถ้าได้หนึ่งเดือน
ใส่
หนึ่ง
ก็
โถน
เดือนครับคุณผู้ชมอ่ะนี่อย่างเนี้ย
ขึ้น ครับ
ขึ้นมาใส่ธงใหญ่นะครับ
ครับอืมใส่ถุงถุงโตขึ้น
เอาปุ๋ยปุ๋ยมาเป้าใส่ก่อนเวลาเขาเร่งปุ๋ยมาเป้าเศษมดใส่สายน้ำยศเขาไกมาเอาใส่ในครับ
ครับ ครับ แล้วก็ย้ายกล้ามาใส่
ครับในการมาใส่
ต้นเดียวหรือสองต้นต่อถุงนึง
สองต้นครับ
สองต้นต่อหนึ่งถุงใหญ่นี้
ครับ ต่อหนึ่งธงใหญ่ครับ
แล้วก็ต่อท่อน้ำหยดนะครับใส่ขุยมะพร้าว
ครับ ใส่ปุ๋ยมาเป้าไอ้เรียบร้อยหมดครับ
ใส่ดินลงไป
ครับลิ้นใส่ครับ
ครับท่อน้ำหยดเป็นน้ำอย่างเดียวหรือว่าเป็นยังไง
เป็นป้าปุ๋ยป้ายาเลยหมดครับ
โอ้ในในท่อน้ำหยดนี่ปกติเนี่ยเขาจะใส่ใส่น้ำน้ำหยดเฉยๆ
ครับน้ำหยดเฉยๆ
แต่ว่าของคุณจันใส่กอแก้วแคปซูลมาด้วย
ครับ
ใส่มายังไงกี่เม็ดกี่แคปซูล
สามสิบครับ
สาม
สามเม็ด
สามเม็ด
สามเมตร
สามเม็ด
สามเม็ดแคปซูล
ครับผม
กับน้ำกี่กี่ลิตรอะถัง
สามพันลิตรครับ
อ๋อน้ำสามพันลิตร
ครับ
ดูแลทางรากดูแลทางราก
อยู่ในตั้งรากตั้งต้น
ใน
ครับดูแลทางต้น
มันครับ ตั้งต้น
ในแต่ละครั้งอะนะถังสามพันลิตรเนี่ยใส่แคปซูลมาสามแคปซูลเพื่อปล่อยมาเป็นระบบน้ำหยด
ครับ ครับ ครับน้ำหยดครับ
ใส่ในดิน
อืม
โหนี่
มันเล่งตั้งหน่วยมันหาก
เร่งทางลูก
ครับ
มัน
มัน
ต้นมันครับ
ครับต้นมันสมบูรณ์
นี่อายุต้นอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อันนี้ห้าเหรียญนะครับ
ห้าเดือนห้าเดือน
ประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว
ครับ
อืม
นี่เก็บได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สองเหรียญครับ
สองเดือน
สองเหรียญก็เก็บได้แล้วครับ
ตั้งแต่สองเดือนทีนี้เอาละนอกจากใส่ทางกอแก้วแคปซูลทางทางดินทางทางน้ำหยด
ครับ ครับ
การฉีดพ่นทางใบล่ะ
โพนตั้งไหวแน่มันตีใส่ สองเมตรครับสามสิบ
ซีซี
สองเม็ดสามสิบซีซี
สามสิบ ครับ
น้ำน้ำ
น้ำเท่าไหร่
น้ำสองร้อยลิตรครับ
เป็นถังสองร้อยลิตร
ครับถังสองร้อยลิตร
อืม
ฉีดพ่นไปกี่วันฉีดอ่ะ
เจ็ดวันพ่น มันเตอร์ครับ
เจ็ดวันพ่นครั้งหนึ่ง
เจ็ดวันพดครั้งหนึ่ง
พ่นหนึ่งครั้งครั้งครับเจ็ดวันพ่น
เจ็ดวันครั้งผลออกมาหลังจากการฉีดพ่นในแต่ละครั้งเป็นยังไงบ้าง
ขึ้นมาผอมันงามเลยครับหน่วยมันก็โลกหลี
อ่ะหน่วยมันก็ดกดี
ครับ
ครับอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นอ่ะ อืมนี่เขาเรียกพริกพริก
พริกหวานครับ
นี่เป็น พริกหวานแต่มันมีกี่กี่สีกี่พันยังไง
มันมีสามสีครับ
สีอะไรมั้ง
สีเขียวสีเหลืองสีเหลือง
สีเขียวสีแดงสีเหลืองสาม
ครับ
สี
สีสีไหนแพงที่สุด
แดงเขียวเหลือง
ตอนนี้สีเหลืองกับสีเหลืองครับแพง
สีไหน สีเหลืองกับสีแดง
อืม
ครับ
แพง
การเก็บเนี่ยต้องรอให้ผลขนาดไหนถึงจะเก็บ
มันต้องพอเกมมันเกครับถ้ามันเกก็เก็บได้ถ้ามันเกก็เก็บได้
ถ้ามันแก่ก็เก็บได้ต้องดูว่ามันจะแก่ไม่แก่
ต้องให้มันแก่ก่อนถึง
อ่าต้อง
ครับถ้า
จะเก็บ
มันแก่
มันเกก่อนครับ
ใช่ไหม แล้วแต่ว่าจะเก็บเขียวหรือว่าจะเก็บสุก
ครับ ครับ
ใช่ไหมมีที่เก็บไว้มีบ้างไหม
นี่ครับมีในห้อง
อ๋อที่เก็บไว้แล้วก็มีเดี๋ยวเราจะได้ตามไปดูว่าที่เก็บแล้วเป็นยังไงเอาดูที่ต้นก่อนตอนนี้
ครับผม
ดูที่ต้นครับ
โอ้โห อย่างเงี้ยถือว่าดกไหมอ่ะ เนี่ย นี่มีแฝดมีคู่ครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ
นี่มันค้ำกันอยู่เลยนะนี่เป็นธรรมชาติอย่างนี้เลยครับมันค้ำอย่างนี้เลย
แต่มันต้องเอาลงแบบนี้ครับแบบนี้ครับ
อ๋อต้องเอาลงโอ้ปกติมันจะค้ำคือข้อต่อ
ครับผม
อันนี้สีเขียวนะครับ
ข้อมันติดกันเลย
ครับที่
สีเขียว
นี่ออกสองลูกครับเนี่ยนี่นี่นี่ย้ายดูนิดหนึ่งข้อเดียวกัน
หน้าเขียว
ออกดกสองลูกเจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับเจวัฉีดข้างครับ
นี่ก็ออกสองสองลูกนี่สองผลติดกันในข้อเดียวกัน
สองลูกครับถ้าผมเอาขว้างมันนี่เท้าเตียงได้มันต้องเอาขว้างมานะครับถือไว้หนึ่งลูกถือไว้หนึ่งหน่วยหน่วยงามในหมดเลย
อ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นลูกเดียวจะงามกว่านี้
ครับงามกว่า
อืมถ้าเป็นข้อข้ออย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะ
ข้อข้อแบบนั้นมันถึงงามครับ
อ๋อนี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่
ครับมันถึงงาม
มันต้องข้อละลูกข้อละลูก
ข้อลูกครับ
แต่ใช้กอแก้วแล้วกลายเป็นข้อละสองลูกต้องเอาทิ้ง
มันเป็นแบบนี้ครับ
ครับ อื
ข้อลูกหน่วยมันจะเสมอกัน
ม หน่วยมันจะเสมอโตมันได้ไซส์ได้ทรง
ครับ ครับ
สวยกว่า
เวลาเขาไว้กิ่งห้อยเนี่ย ถ้า บางแก่นเนี่ยมัน สองแก่นมันติมีหนึ่งโล
อ่ะฮะ
ถ้าถ้าเขาไว้นักแบบนั้นมันติมันมี
ตัน
ครับ
ห้าสามแก่นเนี่ยสี่แก่นมันถึงมีหนึ่งโล
ครับ
อ่ะและเชือกที่ผูกนี่ถามนิดหนึ่งนี่คือ
ในเชือกที่ผูกอย่าให้มันโก้นะครับเราต้องปั้นขึ้นแบบนี้เวลาเขาเขา
อ๋อ
เขาต้องแต่งนี่มันต้อง
ก็ ก็ต้องพันต้นขึ้นไปเรื่อยไม่ให้มัน
ครับ
ล้ม
ครับมันต้องพันมันต้องแต่งครับต้องแต่งกิ่งมันเนี่ย
ครับ อ๋อจะได้แต่ง
เดี๋ยวมันต้องแต่งออก
กิ่งง่าย
ครับ
อื
ถ้าเวลาทำพันมันหน่วยมันมันก็หักอะครับ
ม อ๋อแล้วนี่ทำไมใบมันเหมือนเหมือนมันจะเหี่ยวเป็นเพราะอะไรเอ่ย
เนี่ย พันแบบนี้ มันเหี่ยวมันผลมันขึ้นเนี่ยมันโดนผลนะครับหลังคามันโห่ครับ
อ๋อครับนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
หลังคามันโห่ครับ
หลังคารั่ว
ถ้าหลังคามันโห่ก็มัน
พอหลังคารั่วโดนฝน
ครับ
นี่แสดงว่าโดนฝนก็ไม่ได้
โดนผลได้ครับ
ถึงได้ทำโรงเรือนไว้อย่างนี้นี่เอง
ครับผม
อ๋อ
โดนโดนผลได้โดนแดดก็ได้มัน
โดนแดดมากก็ไม่ได้
ถ้าโดนแดดมากก็มันเป็นแบบนี้ถ้าโดนผลก็เร็วสักหน่อยก็มันจะตาย
อืมทีนี้อ้าวถ้างั้นถุงอะที่เราปลูกเนี่ยก็ต้องเจาะรูไว้ด้วยดิ
ต้องเจาะรูครับ
ไหนเอ่ยเจาะยังไง
รูมันเนี่ยถ้ายันยันรูนั้นมันต้องสองนิ้วอะครับ
ครับ อ๋อต้องสองนิ้วหมายถึงว่าจากก้นขึ้นมาเนี่ย
ครับ เราอยากโค่นขึ้นมาสองนิ้ว
สองนิ้วต้องเจาะรูไว้เพื่อ
ครับ ถ้าเวลามันเจาะรู น้ำมันเตรียมตัวมันก็จะตาย
ครับ
เวลาเขาเจาะ
ครับ
เจาะมันมันเกินไปก็มันตัวหน่วยมันตีแตก
เอาใจยากน่าดูเลยนะ
เป็นยังไงอีกนะน้ำมันน้ำมันเยอะเกินไปใช่ไหม
น้ำมันเยอะครับถ้าน้ำมันเยอะมันติแตกนี่มันต้อง
หน่วยมันก็จะแตกใช่ไหมเพราะนั้นแล้วโดยประมาณก็ประมาณสองนิ้ว
ครับ สองนิ้วครับ
จากพื้นดินขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้ำลงไปแล้วระบายออกเสีย
ครับผม ครับ
ไม่ให้น้ำมากเกินไป
ครับ
น้ำมากเกินไปมีผลกับหน่วยมันจะแตก
หน่วยมันก็แตกตัวมันก็ตายครับถ้าน้ำมันเต็ม
โอ้โห นี่ยังกับเลี้ยงเด็กอ่อนเลยครับ โอ้โหแต่ว่านี่ จันนี่เก่งมากคุณทำได้ถึงขนาดว่าโอ้โหนี่ดกฮะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นเดินต่อไปข้างหน้าเลยครับถ้างั้น อืมนี่เขียวสวย โอ้โห
สีแดงดูสีแดงสีแดงก็สวยอ่ะ
อือหือ
มีหลายพันสี สีแดงสีเหลือง
นี่ติด
ในมิ
อันนี้แผงสีแดง
ลูกนี่เออนี่
สีแดงในมันเป็นสีแดงหมดก่อนครับแต่ว่ามันมันไป
สีแดง อืมมันจะมันจะแตกสีเองใช่ไหม
ครับมันดีชุกเอง
อ๋ออาจารย์มันจะแตกสีทีหลัง
มันจะเป็น อ่ะ
มันดีแตกสีคนเหลียวมันครับอันนี้มันเฉพาะว่าเป็นสีแดงสีเหลืองเขามีบุญพ่นครับ
ครับ
อ๋อ
สีเหลืองเนี่ยมันผูกอันนี้มัน เวลาเขา
อันนี้นี่เป็นสีแดงไหมเนี่ยอาจารย์
สีเหลืองหมดแล้วครับเนี่ย
อ๋อนี่ทั้งทั้งทั้งแถบนี้ทั้งองค์นี้เป็นสีแดงทั้งหมด
ชุดนี้มันเป็น ครับ สีเหลืองหมดแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าสีมันจะเป็นตอนที่มันแก่แล้วใช่ไหม
แต่ถ้ามันชุก ครับมันเก๋มันเก๋มันจะเห็นชุกอันเนี้ยครับ
เอาเอาให้ดูสีแดงหน่อยได้ไหมอ่าอ่าอ่ากล้องกล้อง
อ่า ไหนเอ่ย
กล้อง
มีปุ่นก็มีแล้วครับ
อ่าอ่านู่นนู่น
อ๋อ
ปุ่นที่นัก
นู่นกรอบ
ไหนไหน
กันครับ
มัน
ไหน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 เออ
ต้องปุ่นปุ่นปุ่นที่ชุกอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างเนี้ยครับ
ไปดูสีแดงอ่ะไปดูสีแดง อ่าข้างๆอ่ะกล้องถ่ายให้ดูหน่อยเอาเอา
ข้างเด็กงามครับ
อ๋อ
เนี่
สีแดง
นี่มันเริ่มสุกอ๋อนี่มัน
ยเนี่ยครับ ครับมันเริ่ม
อ่ามันเริ่มมัน
มันสุก
สุกแล้วครับ
เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
อ๋อนี่มันสุกแล้วนี่
อ่า
มันสุกแล้วครับ
นี่นี่
มันเริ่มเปลี่ยนสี
ครับโอ้นี่สุกแล้วมันก็เปลี่ยนสีใช่ไหมนี่สุกแล้ว
เปลี่ยนสีเริ่มจะเปลี่ยนสี
อย่างนี้สุกแล้วไม่ได้เสียนะนี่นี่คือสุกแล้วเริ่มเปลี่ยนสี อืม
ผมก็นึกว่าสีเขียวอย่างนั้นอ่ะนั่นน่ะ
ถ้าเป็นพันธุ์สี
ใช่ครับ ใน
ครับ
นั่นเป็นสี แรงอยู่แต่ว่าพอเก็บเขียวอันอันลูกนี่มันติดชุกเว้ยเขาเดี๋ยวมาเก็บตอนนี้คอนี้ เวลาเขาเก็บเนี่ยเขาส่งไปกรุงเทพว่ามันติดชุกในกล่อง
ส่งเข้ากรุงเทพมันจะสุกใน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 ลูกมัน
ครับ ครับ
อ๋อ
อ๋อเก็บตอนเขียวอยู่แต่ว่าพอเราส่งเนี่ยมันมีช่วงของเวลาการเดินทาง
อืม
ครับ
ไปถึงปลายทางถึงตลาดเนี่ยมันก็จะสุกพอดี
อืม
ครับ
โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยเจอมาจากตามร้านค้าอยู่แล้ว
อืม
ในซูเปอร์มาร์เก็ตเราเจอ
กำลังเห็นของจริง
แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าที่มานั้นเขาปลูก
ที่ไปเป็นยังไง
ดูแลอย่างไรถึงจะให้ผลออกมาดีแบบนี้
ใช่ครับ
นี่ถือว่า เป็นอะไรที่มันมันยุ่งยากในการในการปลูกกว่าจะได้มาแต่ละกิโลกิโล
ได้ความรู้เป็นความรู้นะครับ โอ้โห
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ง่ายครับยากขนาดแล้ว
ยากขนาดเลย
ใช้กอแก้วไปแล้วประมาณกี่ครั้งเนี่ย
ในประมาณ
กี่ครั้งเอ่ย
สามครั้งแล้วครับ
สามครั้งสี่ครั้ง
ครับสามครั้งสี่ครั้งนะ
อืมแมลงกวนไหม
มันโกนครับ
พอดูแล้วไม่ค่อยเห็นเลยฮะ
ไม่มีเลยครับ
มีไหม
มันแรงมันมีครับ
ไม่มีเลยไม่มีไม่มีแมลงเลยครับ
มันแรงมันมีครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยแมลง
ช่วงนี้
โรคราต่างๆก็ไม่เห็นเลย
ไม่มี ครับไม่มีเลยเห็นไหม
ครับ
โอ้
ส่วนนี้อยู่ที่อำเภอเสมิงเนาะ
อำเภอเจเมืองครับ
อำเภอเสมิง
อำเภอเสมิงปลูกไว้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย
อืม
อันนี้ใน
ประมาณกี่ไร่ครับมันประมาณกี่โรงนะ
ในห้าโลงครับ
ห้าโรง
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 ครับ
เป็นห้าโรงเรือนอ่ะเดี๋ยวเดินดูต่อข้างหน้า
ห้า ไป
ครับ เป็นอย่างนี้ทั้งหมดครับคุณผู้ชมฮะนี่ทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาครับดูได้ครับนี่ด้านนี้ก็มีฮะ
เริ่มเปลี่ยนสีก็มีอาจารย์
โอ
เริ่มเปลี่ยนสีเนี่ยเปลี่ยน้สีแล้วครับ
อันนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เริ่มเริ่มเนี่ยเนี่ยเนี่ย
วันนี้เก็บไปหรือยัง
ยังครับเก็บมือว่าครับ
อ๋อเมื่อวานเก็บอ่า
เอา เอาเอาแกะเลยไม่ใช่ของเทียมของจริง
โอ้นี่นี่โอ้โหนี่สวยงามมากครับอืมนี่
เอา
ผิวดูสวย
นี่กำลังจะเริ่มแตกสีใช่ไหมครับหรือว่าอยู่ตัวเขาแล้ว
ในอยู่ตัวแล้วครับ
อยู่ตัวแล้ว
ไอ้นี่เก็บได้ใช่ไหม
อันนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ๋อนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ในร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่รอ
อย่างนี้แหละครับ
ร้อย
ลูกใหญ่อย่างเดียว
นี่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 อย่างนี้แหละ
เปอร์เซ็นต์ อันนี้ในเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบยัง
อย่างนี้เจ็ดสิบ
เปอร์เซ็นต์
ยังยัง
อ๋อสียังไม่เต็ม
ครับผม
ยังไม่เป็น
ไม่ยังไม่นิ่งนั่นเองครับ
ด้านด้านนี้ยังมีสีเขียวอยู่
อ่า
มีอยู่ครับถ้าส่งกรุงถ้าส่งไปกรุงเทพเนี่ยส่งได้แล้ว
ถ้าส่งกรุงเทพที่ส่งได้แล้วแบบนี้
ส่งได้แล้ว อ๋อ
ถ้าส่งเขางานเขาเอาแบบนี้เขาตีกลับ
อ๋อถ้าโรงงานแบบนี้ไม่เอา
อ๋อ
ไม่เอาต้องเอาร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องเอาแบบนี้
ต้องถ้า
แบบนี้ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่งโรงงานต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชม
ต้องสีอย่างนี้
ครับสีแบบนี้
นี่
แต่ลูกจะใหญ่กว่านี้
ถ้าส่งโรงงานต้องแบบนี้
ใหญ่กว่านี้ครับ
อันนี้คือสีเฉย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าส่งเข้าไปร้านค้าในกรุงเทพส่งอย่างนี้ได้เพราะว่ามันยังพอไปถึงปลายทางก็จะร้อย
ในสีเฉยๆได้ครับ
ๆพอดีเลย
เปอร์เซ็นต์พอดี
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
สุดยอดมาก
อาจารย์จะไม่ใช่ส่งลูกขนาดนี้นะครับ แต่ลูกจะใหญ่กว่านี้ แต่เอาสีขนาดนี้
อันนี้มันมันแค่เป็นโต๊ะมันครับเนี่ย
อ่า
ฮะ
มันเป็นโต๊ะมันมีสามเบอร์ครับ
อันนี้สามเบอร์ อันนี้เบอร์เบอร์สุดท้ายแล้วใช่ไหม
ในเวอร์สุดท้ายเวอร์น้อยสุดเวอร์
นี่เบอร์สาม
โอ้นี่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 เบอร์สาม
สามครับ
ยังมีเบอร์หนึ่งสวยกว่านี้
เวอร์สามครับ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูเออใจเย็นๆได้ดูแน่เบอร์หนึ่ง
โอ้โห โอ้แต่ข้างในนี่สวยมากนี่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 อย่าให้กล้องจับเลย
<laughs> เห็นไหมฮะ อ่าสวยไหม อ่า
โอ้โหนี่นี่นี่อืมนี่ยังยังไม่สุกครับคุณผู้ชมโอ้โหออกมาสวย
นั่นไม่สุก
ยังไม่แปลงสี
อืมสวยงาม
อ่าแต่อย่างนี้เขาเริ่มจะแตกสีแล้วอาจารย์เนี่ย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 
อืมมันแตก
อ่ะกล้องขอกล้อง
เออ
แล้วครับ
จับหน่อยครับ
แตก
ขอกล้อง
อืม
สีแล้ว
นี่นี่เริ่มแตกไม่ใช่เสียนะครับ
โอ้โห อ่ามันเป็นเป็น
ไม่ใช่เสียแต่เขา
อันนี้
แบบนี้
จะเริ่มแตกสี
แทง สามมันก็เก็บเลยละ
เนี่ย
ครับ
อืม
อาจารย์สามวันเก็บแล้วเนี่ย
อีกสามวันเหรอ
สามมันเก็บแล้วครับ
เนี่ย สีอย่างนี้นะ โอ้โห
โอ
ทำมันชุกชุก้เว้ยครับ
ฮะ
โอ้ถ้ามันถ้ามันออกแดงแล้วไปเร็วใช่ไหม
ทำ ครับ
อ๋อถ้าสุกแล้วมันจะไว
ไปเร็ว ครับ
สุกเร็ว
โอ
อื้ ม
เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะให้กล้องเดินไป
นี่
จับไปทั้งโรงเรือนเลยตอนนี้เราถือว่าเราเริ่มอุณหภูมิมันจะ
ครับมันร้อนครับ
ร้อนแรงเหมือนพริกแล้ว
ครับ
ตอนนี้เวลาก็สิบเอ็ดโมงครึ่ง
นี่ นี่เขายังเฉยๆอยู่เลยครับโอ้เพราะว่าอยู่ในนี้เป็นประจำ
ประจำครับ
อ่ะถามก่อนถ้างั้นการใช้กอแก้วมาเนี่ยกี่ครั้งสามครั้งสี่ครั้ง
ครับ
พอใจไหมล่ะ
พอใจครับหน่วยมันก็โลกเลยครับ
อืม
หน่วยมันดก
ครับ
ดกดี
หน่วยมันดก
ผลโตสุกไวสม่ำเสมอ
ผลตัวฉุกเว้ยครับ
โรคภัยก็ไม่ค่อยมี
ครับ
ไม่ยุ่งยากในการดูแล
ที่แน่ๆน้ำหนักดีไหมครับ
ครับ น้ำหนักก็เลยดีครับ
อืมเก็บได้จำนวนเพิ่มครั้ง
อืม
เพิ่ม
เพิ่มครั้ง
เพิ่มครับ
ผลผลิตนี่เพิ่มขึ้นใช่ไหม
เพิ่มขึ้นครับ
เพิ่มครั้ง เพิ่มครั้ง
โอ้
เพิ่มครั้งที่เก็บ
เพิ่มครั้งที่เก็บ
สมมติถ้าครั้ง สมมติแต่ก่อนจะใช้กอแก้วเขาจะเก็บประมาณสิบครั้ง นี่สมมุตินะครับ
อ่า
แต่ว่าใช้ไปแล้วเพิ่มมาอีกประมาณสามสี่ครั้ง เพิ่มขึ้นมาอีกทำให้เกษตร
เพิ่มขึ้นมา
ครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าของเก่าเนี่ยใช้อยู่แบบเดิมเนี่ยประมาณสิบครั้งยกตัวอย่าง
เพิ่ม ครับ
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 ก็ถ้าพอมาใช้กอแก้วแล้วเพิ่มมาอีกสามครั้งสี่ครั้งเ
ครับ
น่าน่าแหละเลยทนไม่ได้ต้องมาถ่ายทำให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูก
ป็นสิบสามสิบสี่ครั้ง โอ้โห อื
เอ่อเอ่อพริกหวานนี้
ม
หมามาเขาเก็บได้แต่ก่อนเขาพ่นในเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้เขามาพ่นมันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นอย่างนี้
อ่า อ่า นี
อ๋อ่นี่ไงนี่ไง
ตอนก่อนยังไม่ได้ใช้กอแก้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ครับ
เก็บ แต่ว่าพอใช้แล้วเต็มร้อย
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ อันนี้ อันนี้จริงๆนะ ไม่ได้โกหกนะ
ครับ ชุกกว่าเว้ยครับมันชุกเว้ย
เออสุกก็เร็ว
สุกไวกว่าด้วย
ครับ
สุกไวกว่า
โอ้โห
ทำเวลาได้
ต้นทุนก็ประหยัด
ประหยัดครับ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนี่เข้าตามสโลแกนเลย
ครับ
แน่นอนครับกอแก้ว
อืมแถมไม่นำซ้ำโรคภัยต่างๆ
ครับ
ครับ
ก็ไม่มี
ครับ
สุกไวเร็วกว่ากำหนดเก็บได้เร็วกว่า
ครับ อันนี้ของจริงเลยครับครับ
ยืดอายุการเก็บไปได้มากกว่า
ครับ
ครับ
โอ้โหพอใจไหม
บางคนก็บอกว่าเอา
พอใจครับ
เนี่ยสวยมากอ่ะ
อยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมหรือว่าเกษตรกรที่เขาปลูกพริกหรือว่าดูแลพริกอย่างที่เราทำเนี่ยการใช้กอแก้วกับพริกพริกหวานเนี่ย เชิญเลยฝากอะไรเขาไหม เชิญชวนเขายังไง
บอกพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะ
หมอ น้องเกษตรกรเขาครับใจก็แก้วน่ะดีครับ
อืม
ได้เห็นผลนี้โลกก็ไม่ค่อยมีครับ
อืม ที่แน่ๆมีกลิ่นไหมครับ มีกลิ่นเหมือนเวลาพ่น
มีกับกินครับ
อืม
ถ้าเวลาพ่นยามันอันนั้นที่มีกลิ่นครับอันนี้เขาพ่นมันมีกลิ่นครับ
ต้องปิดปากปิดจมูก
ครับ
ผม
การใช้กอแก้วนี่สามารถเดิน
ครับ ครับ
จีสบาย
เดินอาจจะไปครับ
และไม่ต้องกลัวว่าจะไปปนเปื้อนกับผลผลิต
เคมี
ครับ
ไม่มีผล
มีครับ
อยากให้ทุกคนมาได้ใช้
ครับ
ประสบความสำเร็จ
ครับ
พอใจ
พอใจครับ
ดีเจแล้วครับเป็นไง
โอ้ยผมก็ดีใจเลยครับเนี่ยจึงยังไงก็ต้องมาถ่ายทำสวนนี้ให้ได้ เพราะว่าน่าจะเป็นสวนแรก
อืม
อยากให้ทุกคนที่เป็นปลูกมะพริกหวานนะครับ ลองมาใช้กอแก้วดูนะครับ ตรงนี้บริษัทบอกว่าถ้าท่านใช้แล้วไม่เห็นผลบริษัทคืนตังค์ให้เลย ตรงนี้นะครับ
โอ้โหสุดยอด
นะครับ ตรงนี้อยากจะฝากด้วยนะครับ
ผม ครับ อยากจะฝากอะไรเบอร์โทร
เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แปด ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แปด โทรมาคุยหรือว่าจะเป็นสมาชิกเป็นทีมงานก็เรียนเชิญผมดีเจดอกรักเครื่องเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โทรมานะครับ
ครับ ครับทางพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือนะครับก็สามารถได้ว่าสั่งซื้อกับคนใกล้ๆได้ก็คือดีเจดอกรักนะครับ
ครับ ได้ครับ มาได้เลยครับ
ครับก็ต้องขอบคุณครับ
ครับ
คุณจัน
คุณจันทร์
นะที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์
หัวหน้าคนงาน หัวหน้าคนงาน
การใช้ Korkeaw nano
ครับ
กับพริกหวาน
อืม
คือจริงๆแล้วผมยังไม่เคยเข้าไปสัมผัสการปลูกวิธีการปลูกการดูแลพริกหวาน
อย่าง
วันนี้ได้มาเห็นแล้วก็ได้รับรู้ว่าการปลูกแต่ละขั้นตอนนั้นยุ่งยากการดูแลกว่าจะได้ผลผลิตออกมาอย่างเงี้ย
คุ้มค่า ครับ
ไม่ใช่ของง่ายนะครับแต่วันนี้
ไม่ใช่ของง่าย
Korkeaw nano สามารถช่วยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกพริกหวานเนี่ยประสบความสำเร็จ
ใช่
ช่วยลดต้นทุนช่วยเพิ่มผลผลิตถือว่า
ครับ เพิ่มรายได้ขึ้นมาอีกครอบครัวกินดีอยู่ดี
เพิ่มรายได้ขึ้นมา พอใจไหม
พอใจครับ
พอใจนะต้องพอใจอยู่แล้วเพราะว่าผลมันเพิ่มขึ้น
เออ และเราก็คุ้มค่ากับการเดินทางด้วย
นะครับ
ครับ
ที่มาน้องอาจารย์เนาะเราเดินทางมาไกลมาก
ครับ
แล้วก็เลยคุ้มค่าเลยตรงนี้เห็นความประสบความสำเร็จของเอ่อเกษตรกรแบบนี้นะอาจารย์
สุดยอด
คุ้มค่าครับ คุ้มค่า
ครับผม
อืมครับ
เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกร
ครับหากว่าพี่น้องเกษตรกรท่านใดครับที่ยังไม่ได้ใช้หรือว่ากำลังอยากจะใช้ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้
ครับ โทรมาเลยครับ ครับ
นะครับ Korkeaw nano ทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่น้องเกษตรกรต้องใช้
ครับ ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับร้อนมากนี่เต็มที่แล้ว
ครับร้อนมาก เต็มที่
นะครับเวลาหมดนะครับก็ต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกัน
เวลาหมดพอดี
ครับ
ครับสวัสดีคร
แตงโมมะเขือัมะกรูดข้าวโพดมังคุดและมะเฟืองมะไฟ
บ
สับปะรดกล้วยอ้อยแตงไทยผลไม้พืชไร่พืชสวนก็ใช้ดีถั่วฝักยาวมันสำปะหลังเก็บเกี่ยวทุกครั้งก็ยิ้มได้ทุกทีมะลิดาวเรืองกล้วยไม้เบ่งบานดอกใหญ่ได้ราคาดีเกษตรกรร่ำรวยในวันนี้เกษตรกรร่ำรวยในวันนี้เพราะสารสกัดอินทรีย์ที่ Korkeaw nano
สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดิน Korkeaw nano ช่วยปรับสภาพดินเพิ่มธาตุอาหารและความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดิน กอแก้วnano ชนิดน้ำกรดอะมิโนช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่พืชป้องกันโรคและแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ กอแก้วnano ชนิดแคปซูลรุ่นใหม่ช่วยเร่งรากเร่งแป้งเร่งน้ำตาลดึงช่อแตกกอลงหัวรับประกันคุณภาพใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน